ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่โฮมสเตย์หลังหนึ่งที่บ้านขุนลาวชื่อโฮมสเตย์ฮิมน้ำลาวซึ่งมีคุณ
ดาว
พี่ก็เป็นเจ้าของชื่ออะไรฮะ
สมพรวงชัยค่ะ
คุณสมพรวงชัยซึ่งที่นี่มันมีห้องนอนอยู่สองห้องนะบ้านหลังเนี้ย ห้องนอนสองห้องพักได้กี่คน
พักได้
ประมาณ4 คน นะครับ
ห้อง
ห้องละสองคนซึ่ง เราบอกได้เลยบรรยากาศเนี้ยสายน้ำที่ท่านเห็นเนี่ยอยู่หน้าบ้านแล้วก็มีที่นั่งสบายๆใต้ถุนบ้าน มีโต๊ะสำหรับ ให้ท่านได้สังสรรค์ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบของบ้านนี้ไม่มีความวุ่นวายเลย อินเทอร์เน็ตพร้อมอินเทอร์เน็ตหรือว่าสื่อการสื่อสารก็ดีที่นี่ เพราะนั้นอยากให้คนที่เข้ามาเที่ยวภาคเหนือไปค้นหามุมบ้านที่สวยๆและใกล้ๆทางหลวงสายหลักผมแนะนำเลยบ้านขุนลาวของเวียงป่าเป้า เดี๋ยวผมจะโพสต์เบอร์ติดต่อให้ท่านติดต่อเอาเองแล้วเข้ามาลองมาพักดูผมเชื่อว่าท่านต้องประทับใจกับบรรยากาศที่นี่แน่นอนเพราะผมไปมาหลายที่ผมไม่อยากยกตัวอย่าง กลัวว่าจะไปเบียดบังเขาอย่างเอาผมเคยอยู่แม่กำปองอย่างเงี้ยแม่ออนแม่กำปองแม่กำปองก็จะตอนนี้มันจะแม่กำปองก็จะก้าวไปอีกขั้นแล้วมีร้านค้าร้านกาแฟเยอะแยะมากมายแต่ที่นี่เรายังไม่มีร้านค้าเยอะขนาดนั้นยังไม่มีร้านกาแฟเยอะขนาดนั้นแต่เรามีธรรมชาติที่สมบูรณ์มากๆของ บ้านขุนลาวเวียงป่าเป้าและมีกาแฟอินทรีย์ธรรมชาติที่ดีมากคุณแม่อยากคุณพี่อยากเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่มีอะไรจะฝากไปถึงนักท่องเที่ยวถ้าเขาได้ชมคลิปนี้เชิญนะ
จะเชิญ
เอาเสียงดังนิดนึง
เชิญแขกทุกท่านนะคะ ถ้าต้องการ อากาศธรรมชาติ แล้วก็ธรรมชาติบ้านไพรนะคะ อยู่ที่โฮมสเตย์ฮิมน้ำลาวจ้า
ธรรมชาติบ้านไพรบ้านไพรคือบ้านป่าป่าจริงๆเลยสวยมากนะครับหวังว่าเราจะมีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ